เกิดไฟไหม้ขึ้นมา มุ้งลวดจะติดไฟลามไฟไหม สวัสดีครับผมปักสุภกิจจากมุ้งลวด VR-PRO นะครับวันนี้นะครับเราจะมาทดสอบกันนะครับว่าเจ้าตัวแผ่นมุ้งนะครับที่เราใช้อยู่นะครับมันติดไฟลามไฟไหมนะครับวันนี้เราจะมาเผาจริงนะครับไม่เผาหลอกนะครับโดยในการทดสอบนะครับผมจะใช้มุ้งลวด3ชนิดนะครับชนิดที่1ก็คือมุ้งลวด Fibre นะครับซึ่งมุ้งลวดประเภทที่เรานิยมใช้เป็นอันดับ1เลยนะครับส่วนชนิดที่2ที่เราจะใช้ทดสอบก็คือมุ้งลวด Pet Screen นะครับสำหรับน้องหมาน้องแมวนะครับส่วนอย่างสุดท้ายเป็นมุ้งลวดกันฝุ่น PM 2.5 นะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับจุดไฟก่อนเลยครับ จุดได้ที่ปุ๊บนะครับเราจะเริ่มกันที่มุ้งลวดชนิดแรกเลยนะครับมุ้งลวด Fibre ธรรมดานะครับโอ้โห นี่นะครับมันเขาเรียกว่าติดไฟแต่ไม่ลามไฟนะครับมันจะดับเองนะครับดูอีกทีนะครับ ติดไฟแต่ไม่ลามไฟนะครับนะครับ ปุ๊บ มันจะดับไปเองนะครับ ชนิดที่2นะครับ มุ้งลวด Pet Screen นะครับ โอ้โหนี่มันหดตัวเลยนะครับ แต่มันจะมีลักษณะมันจะเป็นเชื้อไฟได้นะครับเห็นไหมครับมันจะไม่เหมือนมุ้งลวด Fibre อย่างที่1นะครับชนิดที่1นี่ จบแล้วจบกันเลยนะครับติดแต่ไม่ลามไฟแต่ว่าถ้าเป็นมุ้งลวด Pet Screen นะครับจะลามไฟอย่างที่เห็นนะครับอย่างสุดท้ายนะครับ มุ้งลวดกันฝุ่น PM 2.5 นะครับอันนี้โอ้โหลังเริงเราติดไฟกันหมดไปแล้วนะครับ ตัวนี้จะมีลักษณะติดไฟเหมือนกันนะครับแต่ว่ามีลักษณะไม่ลามไฟนะครับมันมีลักษณะที่จะเป็นแบบ เขาเรียกว่าดับไปเลยนะครับตัวนี้นะครับโอเคนะครับจากการทดสอบมุ้งลวดทั้ง3ชนิดนะครับพบว่ามุ้งลวด Fibre ที่เราใช้กันเป็นส่วนใหญ่นะครับ ติดไฟแต่ว่าไม่มีลักษณะลามไฟนะครับติดแป๊บเดียวแล้วดับเลยนะครับส่วนมุ้งลวด Pet Screen นะครับมีลักษณะติดและลามไฟนะครับส่วนอย่างสุดท้ายมุ้งลวด PM 2.5 ก็ไม่มีลักษณะลามไฟนะครับอันนี้ผมก็มา test ให้ดูเบื้องต้นนะครับว่าบางท่านก็บอกว่าลามไฟบางท่านก็บอกว่าไม่ลามไฟนะครับอันนี้ของจริงเลยนะครับ อันนี้ก็อาจจะใช้เป็นประโยชน์เบื้องต้นนะครับสำหรับผู้ที่อยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับมุ้งลวดนะครับ VR-PRO นะครับเราเป็นมืออาชีพทางด้านมุ้งลวดนะครับเป็น specialist ทางด้านมุ้งลวดโดยเฉพาะนะครับถ้าใครต้องการคำแนะนำนะครับหรือการให้บริการแบบมืออาชีพนะครับสามารถติดต่อ VR-PRO ผ่านทาง LINE แอดของ VR-PRO ได้เลยนะครับ หากคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่กำลังสนใจในเรื่องราวของมุ้งลวดนะครับสามารถติดตามความรู้และสาระดีๆได้จากมุ้งลวด VR-PRO นะครับ ผ่านทาง Facebook และ YouTube Channel นะครับ VR-PRO เรื่องมุ้งลวดยกให้เราขอบคุณครับ